สวัสดีครับ ร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมมาแล้วครับ ร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมมาแล้วครับ วันนี้เรามาต้มแซ่บไส้ ต้มแซ่บไส้ใหญ่กันนะครับคุณผู้ชม น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเอาไส้ใส่เลยนะครับคุณผู้ชม ไส้นี่ต้มไว้แล้ว2รอบนะคะคุณผู้ชม ต้มก่อนแล้ว2รอบ ต้องต้มให้เปื่อยหน่อยนะคะคุณผู้ชม วันนี้เรามาชิมไส้กันนะคะคุณผู้ชม ต้มแซ่บไส้ใหญ่ครับคุณผู้ชม ต้มแซ่บจ้ะต้มแซ่บ ใส่ใบกะเพราด้วยนะครับ ดับกลิ่นคาว ต้มแซ่บจ้ะต้มแซ่บ อ้าว ใส่กระทะลงไปแล้วรอให้น้ำเดือดนิดนึงนะครับ ต้มแซ่บจ้ะต้มแซ่บ ต้มแซ่บไส้ใหญ่จ้า รอให้น้ำเดือดเราก็จะปรุงรสนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าไส้ต้มเปื่อยแล้วครับ เครื่องปรุงก็จะมีหอมหัวใหญ่มะนาวพริกสด ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งด้วยนะครับพริกทอด ใบกะเพรา พริกป่น น้ำปลาผงชูรสจะใส่ข้าวคั่วนิดนึงนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว เพิ่มความแซ่บ รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งครับ เริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มเดือดเราก็จะปรุงรสนะครับ ใส่เครื่องเคียงหลายอย่างเลยครับ ทำรสจัดๆไปเลยนะคะคุณผู้ชม ต้มแซ่บจ้ะต้มแซ่บ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่หัวหอมใหญ่นะคะคุณผู้ชม หอมหัวใหญ่ พริกสด มะเขือเทศเพิ่มความเปรี้ยว ปรุงรส น้ำปลานะคะ น้ำปลา ผงชูรส ใส่เยอะๆเลยจะได้แซ่บๆข้าวคั่ว สูตรใส่ข้าวคั่วด้วยครับ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ ซีอิ๊วขาว สูตรใครก็สูตรใครนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ กลิ่นหอมนะครับคุณผู้ชม กลิ่นหอมมากเลยอะ ต้มแซ่บไส้ใหญ่ หอมจังเลย คุณผู้ชมครับอาจจะมีเสียงดังบ้างเสียงรถเสียงคนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เด็กแว้นแถวบ้านเยอะครับ น่าชิมไหมครับคุณผู้ชม เข้ามาทักทายกันได้นะคะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคน คุณผู้ชมครับ ก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ต้มแซ่บไส้ใหญ่ครับคุณผู้ชม ต้มแซ่บไส้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ต้มแซ่บจ้ะต้มแซ่บ คุณผู้ชมครับถูกใจคลิปขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคน ถูกใจคลิปขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ บีบมะนาว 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 เพิ่มความแซ่บ บีบมะนาวเพิ่มความแซ่บจ้า โรยลงไป ตามด้วย ใบกะเพรานะคะ ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งครับ โรยด้วยพริกทอดนะคะ พริกทอด โรยด้วยพริกป่นนะคะคุณผู้ชม พริกป่น เป็นอันเสร็จนะคะคุณผู้ชม ใส่เยอะเลยให้เผ็ดๆน้ำตาไหลไปเลยค่ะ ก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม เป็นอันเสร็จนะครับ แซ่บเวอร์ น่าชิมไหมครับคุณผู้ชมเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บจ้ะต้มแซ่บ ต้มแซ่บไส้ใหญ่จ้า คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะครับ กำลังร้อนๆ ขอตัวไปชิมก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันนะครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคน พรุ่งนี้เจอกันคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบาย